เพื่อนๆเคยมีประสบการณ์การเล่นเกม และเห็นอาหารภายในเกมแล้วรู้สึกหิวจนอยากเขมือบมันซะเดี๋ยวนั้นไหมครับ ก็จริงอยู่ อาหารเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิต แต่ถ้าบางเกมมันทำอาหารพวกนี้ออกมาได้เหมือนจริงล่ะ วันนี้ผมเลยจะยกมาพูดเกี่ยวกับ หัวข้อที่ว่า สิบ อาหารภายในเกมที่น่ากิน แต่ขอดีลกันก่อนนะ ผมจะไล่ตั้งแต่ภาพที่น่ากินน้อยสุดไปถึงที่อยากกินมากที่สุด โอเคนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วกดปุ่มติดตามแล้วมาเริ่มกันเลย ขอเปิดฟอร์ในอันดับแรกกับเกม Sonic Unleashed ใช่ครับ Sonic ฟังไม่ผิด คือเจ้าภาคเนี้ยมันจะมีการเดินไปในเมือง เพื่อตามหาข้อมูลของความทรงจำของชิป เพื่อนตัวน้อยของเรา ซึ่งมันก็ไม่เหมือนกับภาคก่อนๆที่วิ่งลูกเดียว กลับมาที่หัวข้อเลยดีกว่าที่เกี่ยวกับอาหาร อาหารภายในเกม ผมว่าตัวเกมทำอาหารออกมาได้น่ากินในระดับ ห้าเต็มสิบ คะแนนเลย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ภาพ แต่ก็ทำออกมาสวยสำหรับเกมแบบนี้ก็โอเคแล้ว ในอันดับถัดมานะครับ อันดับที่ เก้า อยู่กับเกม Sleeping Dog เกมต่อยตีสไตล์วัยรุ่นเจ๊กหนอซาซีก็ในเมืองมันก็จะมีตลาดกลางคืน คล้ายๆเยาวราชบ้านเราเลย แล้วของกินในเกมที่มันนำเสนอ คือมันดูน่ากินมาก ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สวยเท่าโซนิก แต่รายละเอียดการจัดวาง แค่เรามองผ่านแป๊บเดียวมันก็รู้แล้วว่าคืออะไร ผมว่ามันถูกใจชาวเอเชียอย่างเราเป็นอย่างดีเลยแหละ สำหรับอาหารในเกมนี้ผมให้ หก คะแนน ถัดมาในอันดับที่ แปด นะครับ กับแนวเกมที่คล้ายกันกับตะกี้ เกม จี ที เอ ถ้ามองภาพรวมอาหารภายในเกมนี้คงไม่ต่างอะไรกันมากกับเกมที่แล้ว แตกต่างกันที่โซนยุโรปกับเอเชียซะมากกว่า แต่ภาพโปสเตอร์ภายในเกมนี้ผมยอมแล้วกัน คือมันเหมือนซะแบบว่ารู้สึกอยากกินเบอร์เกอร์ขึ้นมาทันทีเลย สำหรับอาหารในเกมนี้ผมให้แค่ หกจุดห้า นะ มาต่อกันที่เกม Yakuza ในอันดับที่ เจ็ด โดยตัวเกมเขานำเสนออาหารได้หลากหลายกว่า จี ที เอ และก็ Sleeping Dog มาก และผมว่าร้านอาหารในเกมนี้มีเยอะมาก มีตั้งแต่ร้านซูชิ ราเมง หรือร้านข้าวทาโกยากิ และก็อีกหลายอย่าง ถึงแม้ไม่มีอาหารที่เป็นเมนูให้เห็น แต่ก็มีภาพขึ้นโชว์ว่าเรากำลังทานอะไรอยู่ แต่ภายในแต่ละเมนูเนี่ย ใครที่ชื่นชอบอาหารสไตล์ญี่ปุ่น มองป๊าดเดียวก็รู้แล้วว่ามันคืออะไร แต่ก็แปลกตรงที่เกมนี้ทำเมนูเหล้าทำออกมาเป็นภาพเสมือนเลย เกมนี้ผมให้ หกจุดห้า เหมือนกัน ใกล้ครึ่งทางแล้วนะครับ มาแวะในอันดับ หก กันก่อนละกัน กับเกม Super Mario Party ก็คือในเกมมินิของเกมนี้จะมีด่านที่ชื่อว่า Sizzling Steak โดยแข่งกับเพื่อนอีก สาม คน ก็จะมีเกมเดียวนะครับที่มันนำเสนอน่าสนใจมาก เพราะว่าเราดูจากการแต่งจานหลังย่างสเต็กเสร็จ เมนูเนี่ยมันดูน่าทานมาก ผมให้คะแนนที่ เจ็ด แล้วกัน ไอ้สี่อันดับแรกเนี่ยดูสู้ไม่ได้ไปเลย แล้วก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับในอันดับที่ ห้า กับเกมที่มีชื่อว่า Escape from Tarkov ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เกมทหารที่เราต้องคอยทำภารกิจ และก็เก็บทรัพยากรในการดำรงชีวิตระหว่างทางหรือในตัวศัตรู อาหารภายในเกมผมว่าการออกแบบทำออกมาแล้วท่าทางการกินก็เหมือนกับว่าเราได้กินมันจริงๆ ถึงแม้อาหารด้านในมันเหมือนกับการกินทิปก็เถอะ ไม่มีการลดลงเลย <laughs> แต่โดยรวมดูแล้วทำให้หิวตามได้อยู่ในระดับหนึ่ง ส่วนคะแนนความน่ากินผมให้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ส่วนมาริโอตะกี้ผมเหมือนลืมให้มั้ง ผมให้ที่ เจ็ด มีที่ไหนอะอัดคลิปมารวมกันตรงเนี้ย ขยับกันมาในอันดับที่สี่ กับเกม Dragon Ball Z ผมคงไม่ต้องอธิบายเกมหรอกมั้ง เกมมันดังซะขนาดนี้ โฟกัสกันที่อาหารภายในเกมดีกว่า มันจะเป็นฉากที่เราเข้าไปคุยกับจีจี้ เพื่อขอให้เธอนั้นทำอาหารให้ หลังจากทำอาหารเสร็จ เราก็จะเห็นหน้าตาของอาหารสไตล์ญี่ปุ่นอยู่เยอะพอสมควรเลย เมนูที่จีจี้ทำก็ โอ้โห ไม่ต้องพูดแล้วมั้ง และภาพที่เกมนำเสนอ มันทำให้เรากลืนน้ำลายหลายเฮือกเลย แต่นี่แค่น้ำจิ้มนะครับ ส่วนคะแนนความน่ากินผมให้ที่เจ็ดเหมือนกัน อันดับสาม Red Dead สอง เกมคาวบอยตะวันตกที่มันเริ่มสมจริงขึ้นมาอีกขั้น ไม่ว่าเราจะหยิบอะไรก็กินได้ ขนาดกินไอ้ต้นที่มันเป็นขนๆน่ะก็กินได้ แต่อ้วกนะ และอีกอย่างที่ผมชอบในเกมคือ ผมว่าเขาจัดเรียงสินค้าภายในเกมให้มันดูน่าซื้อจริงๆ แถมบางอย่างก็มีบรรจุภัณฑ์ที่สวยอีกต่างหาก และอาหารภายในเกมผมชอบนะ เมนูที่มีหลากหลาย แถมน่ากินอีกต่างหาก อาหารภายในจานมันอาจจะดูแข็งๆไปหน่อย แต่ความสวยงามและก็ดนตรีบรรยากาศอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรากินอยู่ที่ภัตตาคารหรูเลยทีเดียว แวะอันดับสองกันก่อนกับเกม Monster Hunter World เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าอาหารภายในเกมนี้มีผลอย่างมากต่อการบัฟเพิ่มค่าพลังต่างๆให้เพิ่มขึ้น เพื่อนำไปใช้ในการล่าบอสในแต่ละครั้ง แต่ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยเห็นอาหารภายในเกมค่าความหิวในชีวิตจริงกลับเพิ่มขึ้นแทนซะงั้น <laughs> และพี่ๆเพื่อนๆดูอาหารภายในเกมนะ ผมดูครั้งแรกก็เกือบกระโดดเข้าไปในจอแทนตัวละครเราเลย ความน่ากินนี่ผมให้ แปดจุดห้า คะแนน ในอันดับสุดท้ายนะครับ อยู่กับเกม Final Fantasy สิบห้า ขึ้นชื่อว่า Final ไม่ต้องห่วงเรื่องกราฟิกอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวนะ เหมือนผู้พัฒนาเขาใส่ใจรายละเอียดอาหารภายในเกมมาก มีทั้งความ smooth ความเหมือนที่แบบว่า นี่คือเกมเหรอ อะไรแบบเนี้ย อาหารที่ทำออกมาก็ทำให้ใครหลายคนหันไปมองปกแผ่นเกมอีกรอบนึงว่านี่มันเกม MasterChef หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ คือมันดูน่าทานมาก และแต่ละอย่างที่ยกมาก็โอ้โห คนตัดคลิปยังน้ำลายสอเลย อันนี้ส่วนตัวนะ ผมว่าตอนนี้ที่สมจริงมากที่สุดก็คือเกมนี้แหละ และผมให้คะแนนความน่ากินที่เก้านะ คะแนนที่ได้เก้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลตอนจบคลิปนะว่าทำไมผมถึงไม่ให้สิบคะแนน เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ สิบ อันดับอาหารที่ยกมาให้รับชมในวันนี้ มีใครกินอาหารไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วย ยกมือรายงานตัวด่วน หรือถ้าใครกำลังลดน้ำหนักอยู่ เก้ากอดโตดละกัน คนตัดคลิปยังกลืนน้ำลายยังกินข้าวตามอยู่เลย ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าทำไมบางเกมผมไม่ให้คอมเมนต์เลยว่าได้คะแนนเท่านี้เพราะอะไร เหตุผลเพราะอะไร เพราะเหตุผลส่วนตัวครับ ผมอยากฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆมากกว่า ส่วนเกม Final ทำไมไม่ได้ สิบ คะแนน อาจเป็นเพราะผมเรื่องมากก็ได้ ไม่รู้นะ ใช่หรือเปล่า คือผมอยากให้มันมีกลิ่นออกมาด้วย ผมถึงให้ สิบ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้อาจจะทำได้ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมผมมาตลอด สำหรับวันนี้กินอาหารให้อร่อย บ๊ายบายครับ